สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่าโลกของการเทรดเนี่ย โอ้โห มันดูซับซ้อน ดูน่ากลัวไปหมดเลย วันนี้เราจะมาลองไขความลับนั้นกันครับ แต่เราจะเริ่มจากจุดที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการปรับมุมมองของเราก่อนเลย แค่อย่างเดียวเท่านั้นครับ นี่แหละครับ หัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย คือหลาย ๆ คนที่เข้ามาเทรดเนี่ยมักจะพยายามตามหาสูตรลับ หรือว่า indicator เทพ ๆ ใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วนะ มันคือการกลับมาที่จุดเริ่มต้นง่าย ๆ เลย คือต้องเข้าใจก่อนว่าสนามที่เรากำลังจะลงไปเล่นเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เอาละครับ พอเราพูดคำว่าตลาดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงภาพใหญ่ ๆ แค่ภาพเดียวใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเลย มันเหมือนกับเรากำลังมองดูศูนย์รวมสนามกีฬาขนาดมหึมา ที่ข้างในเนี่ยมีสังเวียนการแข่งขันเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งแต่ละสังเวียนแต่ละสนามนะ ก็มีกฎกติกา มีผู้เล่นที่แตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิงเลย อ่ะ ลองดูตัวอย่างกันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ตลาด Forex เลย อันนี้คือแลกเปลี่ยนสกุลเงินกันทั่วโลก ตลาดทองคำที่พอเศรษฐกิจเริ่มไม่ดีคนก็จะแห่กันไปซื้อเก็บไว้ใช่ไหมครับ หรือจะเป็นตลาดหุ้นที่ขึ้นขึ้นลงลงตามผลประกอบการของบริษัทใหญ่ ๆ แล้วก็มาถึงตลาดคริปโต โลกดิจิทัลที่แบบว่าโหผันผวนสุดๆ แต่ก็มีโอกาสซ่อนอยู่เพียบเลย ทีนี้ในบรรดาสังเวียนทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันมีอยู่สังเวียนหนึ่งครับ ที่ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกจริง ๆ มีเงินหมุนเวียนแบบมหาศาลที่สุดแล้ว วันนี้แหละ เราจะมาเจาะลึกกันที่ตลาดนี้กันเลย นั่นก็คือตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ หรือที่เรียกกันติดปากว่า Forex ครับ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขกันจะๆนะครับ ลองนึกภาพตามกันเล่นๆก่อน นึกถึงตลาดหุ้นของทุกประเทศทั่วโลกรวมกัน ใหญ่มากใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าตลาด Forex เนี่ยใหญ่กว่านั้นไปอีกหลายเท่าตัวเลย มันคือศูนย์กลางการเงินของโลกของจริงเลยครับ ที่มีเงินไหลเข้าไหลออกตลอดเวลาทุกวินาทีเลย และนี่ครับ ตัวเลขที่ว่า 6 ล้านล้านดอลลาร์ ย้ำอีกทีนะครับว่านี่คือมูลค่าการซื้อขายแค่ต่อวันเท่านั้นเองนะ และที่มาสุดยอดไปกว่านั้นก็คือ ตลาดมันเปิด 24 ชั่วโมง 5 วันต่อสัปดาห์เลย หมายความว่าไง หมายความว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ตอนไหนก็ตาม มันมีโอกาสให้เราเข้าไปซื้อขายได้เสมอ นี่แหละครับคือเหตุผลที่มันมีสภาพคล่องสูงปรี๊ดเลย โอเค พอจะเห็นภาพความใหญ่โตของสนามนี้กันแล้วนะครับ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วใครล่ะที่อยู่ในสนามนี้บ้าง ใครคือผู้เล่นในเกมนี้ แน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่เราคนเดียวแน่ๆครับ แต่มันเป็นเหมือนเกมกระดานยักษ์ที่มีผู้เล่นหลายฝ่ายมากๆ แล้วแต่ละคนก็มีเป้าหมายมีพลังไม่เท่ากันด้วย น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ มาดูกันดีกว่าว่ามีใครบ้าง ผู้เล่นหลักๆ ในเกมนี้ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆ นะครับ กลุ่มแรกเลยคือเบอร์ใหญ่อย่างธนาคารกลาง พวกนี้คือผู้คุมกฎ แค่ขยับตัวทีหนึ่งประกาศนโยบายอะไรนิดหน่อย ตลาดก็ปั่นป่วนได้แล้วครับ ถัดมาก็เป็นกลุ่มกองทุนยักษ์ใหญ่หรือ hedge fund พวกนี้เงินหนา สามารถขยับราคาได้ด้วยเงินทุนมหาศาลของเขาเลย แล้วก็มาถึงกลุ่มสุดท้าย คือนักเทรดรายย่อย ก็คือพวกเราเราเนี่ยแหละครับ ถึงพลังของแต่ละคนอาจจะดูน้อยนิดนะ แต่เมื่อไหร่ที่รายย่อยรวมพลังกัน ก็สามารถสร้างแรงกระเพื่อมที่น่ากลัวในตลาดได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับ เรารู้จักสนามแล้ว รู้จักผู้เล่นแล้ว ทีนี้เรามาดูกฎพื้นฐานที่สุดของเกมนี้กันบ้างดีกว่า มันมีแค่ 2 อย่างนี้เท่านั้นเองครับที่เป็นหัวใจหลักเลย นั่นก็คือเรื่องของราคาและเวลา 2 อย่างนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่นักเทรดทุกคนต้องเข้าใจแบบทะลุปรุโปร่งเลยครับ คือถึงแม้ตลาดจะเปิด 24 ชั่วโมงก็จริงนะครับ แต่จังหวะการเต้นของหัวใจของมันเนี่ยไม่เหมือนกันเลยตลอดทั้งวัน ช่วงเอเชียก็จะมาแบบนิ่ง ๆ หน่อย เคลื่อนไหวช้า ๆ สบาย ๆ แต่พอเข้าช่วงลอนดอนเท่านั้นแหละ โอ้โห ตลาดจะคึกคักสุดๆ วิ่งกันมันเลยครับ พอตกดึกบ้านเราเข้าสู่ช่วงนิวยอร์ก ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของข่าวใหญ่ ๆ ข่าวเศรษฐกิจสำคัญๆที่ออกมาทีนึง กราฟก็พร้อมจะพุ่งทะยานได้ตลอดเวลา การเข้าใจจังหวะพวกนี้ก็เหมือนการเลือกว่าเราจะลงสนามตอนไหนให้เข้ากับสไตล์การเล่นของเราที่สุดนั่นเองครับ แล้วก็เรื่องของราคา ไม่ว่าเราจะเทรดอะไรนะครับ สินทรัพย์ทุกตัวในตลาดเนี่ยมันจะมีราคาอยู่ 2 ฝั่งเสมอเลยจำไม่ง่ายครับ มันคือราคาซื้อกับราคาขายนั่นแหละ ราคาที่เราสามารถกดซื้อได้ทันทีเนี่ยเขาเรียกว่าราคา ask ส่วนราคาที่เราจะขายคืนได้เนี่ยเขาเรียกว่าราคา bid ครับ มี 2 ราคานี้เสมอ แล้วไอ้ช่องว่างไอ้ส่วนต่างเล็กๆ ระหว่างราคา 2 ฝั่งเนี่ยแหละครับ มันมีชื่อเรียกของมันนะ เขาเรียกว่า spread ครับ ซึ่ง spread เนี่ยพูดง่ายๆ มันก็คือต้นทุนของเรา หรือจะมองเป็นค่าธรรมเนียมในการเปิดออเดอร์แต่ละครั้งก็ได้ เพราะฉะนั้นยิ่งช่องว่างนี้แคบเท่าไหร่ หรือ spread น้อยเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีต่อนักเทรดอย่างเรามากเท่านั้นครับ ทีนี้มาดูกราฟแท่งเทียนที่เราเห็นกันบ่อยๆ จนชินตาเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่แท่งสีเขียวสีแดงธรรมดานะครับ แต่ละแท่งเนี่ยมันคือเรื่องราวคือบทสรุปของการต่อสู้กันระหว่างฝั่งซื้อกับฝั่งขายในแต่ละช่วงเวลาเลย มันจะบอกเราหมดเลยครับว่าในช่วงเวลานั้นๆเนี่ยราคาเริ่มต้นที่ตรงไหน นั่นคือราคา Open มันเคยขึ้นไปสูงสุดถึงไหน High เคยลงไปต่ำสุดแค่ไหน Low แล้วสุดท้ายจบที่ราคาเท่าไหร่ Close แค่แท่งเทียนแท่งเดียวก็บอกอารมณ์ของตลาดได้เยอะเลยครับ และทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะครับ มันกำลังจะนำเรามาสู่บทสรุปที่สำคัญที่สุดของวันนี้เลย นั่นก็คือการเข้าใจพื้นฐานทั้งหมดนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยน คือก้าวแรกที่จะยกระดับเราจากการเป็นแค่นักเสี่ยงโชคที่เทรดแบบเดาสุ่ม ไปสู่การเป็นนักวิเคราะห์ที่ตัดสินใจเทรดโดยมีข้อมูลมีเหตุผลมารองรับครับ ถ้าจะให้สรุปเป็นเสาหลัก 4 ต้นที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ก็คือ 1. เข้าใจธรรมชาติของตลาดที่เราเล่น 2. รู้ว่าใครอยู่ในเกมนี้บ้าง 3. รู้จักจังหวะเวลาของตลาด และ 4. อ่านเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในราคาให้ออก แค่ 4 ข้อนี้เท่านั้นครับ ก็ถือว่าเป็นรากฐานการเทรดที่แข็งแกร่งมากๆแล้ว
แล้วพอเรามีรากฐานที่มั่นคงแล้วคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วไงต่อ ก้าวต่อไปของเราคืออะไร เราจะเอาความเข้าใจทั้งหมดนี้ไปใช้กับเครื่องมืออะไรในการวิเคราะห์ตลาดจริงๆจังๆได้บ้าง ซึ่งคำถามนี้แหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบ และเจาะลึกกันต่อในครั้งหน้านะครับ